بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ วันนี้เป็นบทเรียนสุดท้ายนะครับสำหรับ เรื่องราวของการศรัทธาต่อบรรดา นบีและบรรดารอซูลนะครับก่อนที่เราจะขึ้นกันในเรื่องของหลักการศรัทธาต่อวันสิ้นโลกนะครับ คำถามข้อที่101นะครับเชคฮาฟิดอัลฮะกามีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านถามบอกว่ามาดะลีลุอิอญาซิลกุรอานนะครับเชคถามบอกว่าอะไรคือหลักฐานที่ยืนยันถึงความมหัศจรรย์ของคัมภีร์อัลกุรอาน ใช่ไหมครับอะไรคือหลักฐานที่ยืนยันว่าอัลกุรอานนั้นเป็นคัมภีร์ที่มีความมหัศจรรย์นะครับ เชคตอบบอกอัดดะลีลุอะลาซาลิกะนะครับหลักฐานในเรื่องดังกล่าวนั้น ก็คือนูซูลุฮูฟิอักษรมินอิชรีนซะนะตันมุตะฮัดดียันบิฮิอัฟศะฮัลคัล นะครับหลักฐานดังกล่าวนั้นก็คือการที่อัลกุรอานถูกประทานลงมามากกว่า20ปี นั่นหมายถึงในยุคสมัย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตั้งแต่นครมักกะฮ์13ปีนครมะดีนะห์อีก10ปีรวมเป็น23ปีเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ได้ทรงท้าทาย อยู่ตลอด คือท้าทายในอัลกุรอานที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานลงมาเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาได้ท้าทายคนในยุคสมัยนั้นแต่คนในยุคสมัยนั้นไม่ใช่คนปกตินะพี่น้องอัลลอฮฺเชคบอกว่าอัฟซอฮัลคอลเป็นคนที่มีคำพูดจา ที่ฉะฉานคนอาหรับเนี่ยเป็นคนที่มีคำพูดคำจาที่ฉะฉานมากใช่ไหมครับอัลกุรอานจึงถูกประทานลงมาเป็นภาษาอาหรับใช่ไหมครับว่าอักดะรฮาอะลัลกะลามและคนในยุคสมัยนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่มีความสามารถในการพูดมากใช่ไหมครับว่าอับละกฮามันติกันแปลว่าเวลาที่พวกเขาพูดเนี่ยคำพูดของเขาจะมีคำพูดที่ลึกซึ้งมีสำนวนมีโวหารซึ่งเป็นภาษาที่ไพเราะมีความละเอียดละออและมีความลึกซึ้งอย่างมากภาษาอาหรับนี้นะครับและเชคก็บอกว่าอะลาฮาบายานันมีนำซ้ำคนในยุคสมัยนั้นเนี่ยที่รู้ภาษาอาหรับเนี่ยพวกเขาเป็นคนที่มีความสามารถในการที่จะอธิบายอะไรต่างๆนานาถึงขนาดที่ตะรอซูลเคยพูดบอกว่าว่าอินนะมินัลบายานิละซิฮรอใช่ไหมครับถึงขนาดที่ว่าคนที่มีความสามารถในการพูดในการอธิบายอะไร ที่ดีได้เนี่ยมันถึงขนาดที่ทำให้คนคล้อยตามเหมือนกับ ไสยศาสตร์ใช่ไหมครับฉะนั้นอัลลอฮฺตะอาลาท้าทายคนเหล่านั้นในอัลกุรอานโดยที่พระองค์ได้กล่าวบอกว่าคออิลันฟะลิยะตูบิหะดีซิมิสลิฮิอินกานูซอดิกีนอัลลอฮฺตะอาลาท้าทายพวกเขาบอกว่าดังนั้นพวกเจ้าจงนำถ้อยคำมา ให้เหมือนกับอัลกุรอานสิในเมื่ออัลกุรอานเป็นภาษาอาหรับใช่ไหมครับเป็นภาษาอาหรับที่พวกเขาพูดพวกเขาก็พูดภาษาอาหรับและในหมู่พวกเขาก็มีนักกวีมีคนที่มีความเชี่ยวชาญในด้านภาษาเนี่ยจำนวนมากอัลเลาะห์ตะอาลาบอกบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาบอกว่าดังนั้นพวกเจ้าหากพวกเจ้าสามารถทำได้เอามาสิคำพูดที่เหมือนกับอัลกุรอานหากพวกเจ้าพูดจริงอัลเลาะห์กล่าวอีกอายะหนึ่งบอกว่ากุลฟะตูบิอัชริซุวริมมิสลิฮิมุฟตารอยาตอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวบอกมุฮัมมัดจงกล่าวพวกเขาเป็นการท้าทายพวกเขาบอกว่าฟะตูพวกเจ้าจงนำมาสัก10ซูเราะห์ ในกุรอานมีกี่ซูเราะห์พี่น้อง114ซูเราะห์อัลลอฮ์บอกพวกเจ้าจงเอามาสัก10ซูเราะห์สิให้เหมือนกับอัลกุรอานที่พวกเจ้าแต่งขึ้นมาแต่พวกเขาก็ไม่สามารถทำได้อัลลอฮ์ตะอาลาจึงกล่าวอีกบอกว่ากุลฟะตูบิซูเราะตินมิสลิฮิมุฮัมมัดจงกล่าวพวกเขาเป็นการท้าทายพวกเขาบอกว่าพวกเจ้าจงนำมาสักซูเราะห์หนึ่ง นำมาสักซูเราะห์หนึ่งให้เหมือนกับอัลกุรอานซูเราะห์ที่สั้นที่สุดคือซูเราะห์อะไรพี่น้อง ซูเราะห์อัลเกาซารมีอยู่3อายะห์ให้นำมาสักซูเราะห์ให้เหมือนกับอัลกุรอานพวกเขายังไม่สามารถนำมาให้เหมือนกับอัลกุรอานได้เชคจึงบอกฟะลัมยะฟะลูวะลัมยะรมูซาลิกะพวกเขาไม่ทำและพวกเขาไม่พยายามที่จะทำด้วยเพราะอะไรพี่น้อง เพราะพวกเขารู้ทั้งรู้ว่าพวกเขาไม่สามารถทำได้ คนที่มีความเชี่ยวชาญในภาษาอาหรับที่เป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาเนี่ยได้ยินอัลกุรอานครั้งเดียวเนี่ยหัวใจลอยละลิ้ว หัวใจเนี่ยลอยละลิ้วรู้ทันทีว่าคำพูดนี้ไม่ใช่คำพูดของมนุษย์ แต่ด้วยความยโสด้วยการปฏิเสธของเขาเนี่ยเขาไม่ยอมรับ และเขาก็บอกว่าเป็นคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เชคจึงบอกมาอาชิดดะที่ฮิรซิฮิมอะลารัดดิฮิบิกุลลิมุมกินมะกาวนิฮุรูฟิฮิวะกะลิมาติฮิมินญินซิกะลามิฮิมอัลลซีนบิฮิยะตะฮาวารูนะเชคบอกว่าพวกเขาก็ไม่ทำเหมือนที่อัลเลาะห์ตะอาลาท้าทายพวกเขาและก็ไม่พยายามที่จะทำทั้งที่พวกเขาพยายามที่จะตอบโต้อัลกุรอานทุกวิธี วิธีใดก็ตามที่พวกเขาสามารถจะตอบโต้กุรอานได้เขาพยายามที่จะตอบโต้แต่พวกเขาไม่สามารถที่จะทำให้เหมือนกับอัลกุรอานไม่สามารถที่จะแต่งคำพูดให้เหมือนกับอัลกุรอานใช่ไหมครับทั้งที่ ฮุรูฟ อักขระอักษร ใช่ไหมครับกะลิมาตคำที่มีอยู่ในอัลกุรอานก็คือคำที่พวกเขาใช้พูดใช้สนทนากันนั่นแหละวะฟีมะจาลิฮิยะตะซาบะกูนวะยะตะฟาคอรูนมีหนำซ้ำพวกเขายังเอาภาษาอาหรับที่พวกเขาใช้พูดในยุคสมัยนั้นเอามาใช้เป็นการแข่งขันกันในการประกวดบทกวีบทประกวดโครงกรใช่ไหมครับและดูว่าใครกันจะเป็นคนชนะแล้วก็แสดงถึงความดีอกดีใจภาคภูมิใจในภาษาที่พวกเขาพูดกันแต่พวกเขาไม่สามารถที่จะทำให้เหมือนกับอัลกุรอานได้เชคจึงบอกซุมมานาดาอะลัยฮิมบิบยานิอัจซิฮิมวะซุฮูริอะจาซิฮิอัลลอฮฺตะอาลาจึงเรียกและบอกให้รู้ว่าพวกเขาไม่สามารถที่จะทำให้เหมือนกับอัลกุรอานและบอกให้รู้ถึงความมหัศจรรย์ของอัลกุรอานในด้านที่ เราจะปกป้องอัลกุรอานให้เป็นถ้อยคำที่สูงส่งที่สุดที่เลอเลิศที่สุดที่ไม่มีมนุษย์นาไหนที่จะสามารถประพันธ์หรือแต่งหรือคิดขึ้นมาให้เหมือนกับอัลกุรอานได้นี่คือความมหัศจรรย์ของอัลกุรอานดังนั้นเมื่อเราถามว่ามหัศจรรย์ของอัลกุรอานอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้คือสิ่งที่ไม่มีผู้ใดสามารถที่จะกระทำให้เหมือนกับอัลกุรอานได้เราจะกล่าวไว้ในสุเราะห์อิสราบอกว่ากุลละอินิจตะมะอะติลอินซุวัลจินนุอะลาอัยยะตุบิมิสลิฮาซัลกุรอานิลายะตูนบิมิสลิฮิวะลากานะบะอฎุฮุมลิบะอฎินฎอฮีรออัลเลาะห์ตะอาลากล่าวบอกว่ามุฮัมมัดเจ้าจงกล่าวว่าให้ประกาศเลยว่าหากว่ามนุษย์และจินทั้งหมด มนุษย์กี่คนล่ะจินกี่ตนล่ะรวมกันทั้งหมดเนี่ยรวมกันเพื่อที่จะทำแต่งอัลกุรอานขึ้นมาให้เหมือนกับอัลกุรอานเนี่ยพวกเขาจะไม่สามารถทำให้เหมือนกับอัลกุรอานได้ถึงแม้ว่าพวกเขาในบางคนจะร่วมมือกันจะช่วยเหลือกันก็ตามจะไม่มีผู้ใดสามารถกระทำได้ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ยืนยันบอกให้รู้ถึงความมหัศจรรย์ของอัลกุรอานเพราะอัลกุรอานไม่ใช่เป็นคำพูดของมนุษย์แต่เป็นคำพูดของใครพี่น้องเป็นคำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่ามามินัลอัมบิยาอิมินนบีอิลลาวะกัดอูติยะ อิลลาวะกัดอุอติยะมินัลอายาติมามิสลุฮูอามานะอะลัยฮิลบะชรท่านรอซูลบอกไม่มีนบีคนใดที่อัลลอฮฺตะอาลาแต่งตั้งมาให้เป็นนบีเนี่ยนอกเสียจากว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะประทานอายาตหมายถึงอะไรอัลลอฮฺตะอาลาจะประทานมุอญิซาจะประทานสิ่งมหัศจรรย์ที่เกินกว่าความสามารถของมนุษย์มุอญิซาที่บรรดานบีได้รับเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ยืนยันว่านบีคนนี้เป็นนบีจากอัลลอฮ์สิ่งที่นบีเหล่านั้นนำมาเป็นถ้อยคำเป็นคำสั่งที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วผู้คนก็จะศรัทธาต่อนบีท่านนั้นใช่ไหมครับแต่ท่านรอซูลบอกว่าอินนามากานัลลซีอูตีตุวะฮยันเอาฮัลลอฮุอิลัยยะท่านรอซูลก็มีมุอญิซาเหมือนกันแต่สิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับสิ่งหนึ่งเป็นความพิเศษเหนือกว่านบีท่านอื่นก็คืออัลกุรอานที่เป็นวะฮีมาจากอัลลอฮ์แต่บรรดาคัมภีร์ที่ถูกประทานลงมาก่อนหน้าอัลกุรอานก็เป็นวะฮีมาจากอัลลอฮ์เหมือนกันแต่สิ่งที่อัลกุรอานมีความมหัศจรรย์เหนือกว่านั้นคือไม่มีผู้ใดสามารถกระทำหรือลอกเลียนแบบได้เหมือนกับอัลกุรอานไม่มีผู้ใดสามารถที่จะตัดทอนสิ่งใดในอัลกุรอานและไม่มีใครรู้ไม่มีผู้ใดสามารถที่จะเพิ่มอักขระหรือเพิ่มสิ่งใดเข้ามาในอัลกุรอานโดยที่ไม่มีการปกป้องและสิ่งหนึ่งที่อัลกุรอานได้รับนั่นคือเป็นคัมภีร์ที่จะถูกปกป้องและได้รับการเก็บรักษาจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ใช่ไหมครับรอซูลจึงบอกฟาอัรจูอันอากูนะอักซะรฮุมตาบิอันยะอุมัลกิยามะห์ดังนั้นฉันจึงหวังว่าฉันจะเป็นคนที่มีผู้ติดตามหรือมีผู้ศรัทธาต่อฉันมากที่สุดในวันกิยามะห์เพราะอะไรเพราะเป็นคัมภีร์สุดท้ายและจะถูกเก็บรักษาจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ในขณะที่คัมภีร์ก่อนหน้านี้ถูกบิดเบือนถูกเปลี่ยนแปลงถูกแก้ไขไปหมดแล้วนะครับและประโยคสุดท้ายเชคก็พูดบอกว่าวะกัดซันนะฟันนาซุฟีวุจูฮิอาจาซิลกุรอานีนะครับ ยุคสมัยหลังเนี่ยก็มีคนจำนวนมากมีการแต่งตำราในแง่มุมต่างๆถึงความมหัศจรรย์ของอัลกุรอานมินจิฮะติลอัลฟาฎิวัลมาอานีมีการแต่งตำราถึงความมหัศจรรย์ของอัลกุรอานในด้านถ้อยคำสำนวนโวหารในด้านความหมายต่างๆของอัลกุรอานวัลอัคบาริมาฎียะติลอาติยะติมินัลมุฆอยยิบาตมีการแต่งตำราถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีตเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าเป็นการบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลกุรอานที่บอกให้รู้ในเรื่องที่เร้นลับวะมาบะลางูมินดาลิกแต่เชคบอกว่าไงพี่น้องเชคบอกว่าสิ่งที่ผู้คนแต่งตำราขึ้นมานั้นสิ่งที่พวกเขาสามารถที่จะนึกและคิดขึ้นมาได้ที่นำออกมาจากอัลกุรอานนั้นอิลลากะมายะคุดุลอุศฟูรุบิมิงการิฮิมินัลบะฮริความรู้ที่มนุษย์มีนั้นมีน้อยนิดเหมือนกับนกกระจอกตัวหนึ่งที่มันใช้จะงอยปากของมันนั้นจิกลงไปกินน้ำในทะเลและน้ำที่มันสามารถที่จะจิกขึ้นมาจากทะเลได้นั่นคือน้ำที่มีปริมาณที่น้อยนิดนั่นเปรียบเสมือนกับความรู้ที่มนุษย์มี เปรียบเสมือนกับความรู้ที่มนุษย์มีนั่นหมายความว่าสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานความรู้ที่อัลลอฮฺตะอาลามีนั้นมีมากมายมหาศาลเหมือนกับน้ำที่อยู่ใน มหาสมุทรดังนั้นขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเราให้พวกเราเป็นหนึ่งในบรรดาคนที่ศึกษาหาความรู้และหาความเข้าใจกับสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานเพราะอัลกุรอานเป็นคำพูดของอัลลอฮ์เป็นสิ่งที่จะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักเราและพอพระทัยในตัวเราและจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะปกป้องเราให้พ้นจากการหลงทางและการถูกลงโทษในวันที่เรากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม